ชื่อวิดีโอตัวนี้เขียนว่าเฉลยมายากลเปลี่ยนไพ่เป็นนาฬิกา ซึ่งเป็นมายากลชุดใหม่ ล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นมาบนโลก ก่อนอื่นผมจะให้คุณผู้ชมดูนาฬิกาเรือนนี้ก่อน เรือนที่ใช้แสดงเมื่อสักครู่นี้แหละ มันเป็นนาฬิกาธรรมดาทั่วไป ผมซื้อมาด้วยเงินของผมเอง ไม่ได้ยืมเพื่อนมานะครับ ซึ่งนั้นก็หมายความว่าใครก็ตามที่จะแสดงกลนี้ ใช้นาฬิกาอะไรก็ได้นะครับ นาฬิกาของคุณที่มีอยู่ที่บ้าน นาฬิกาของคุณที่ผูกไว้ที่ข้อมือ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรือนนี้เท่านั้นนะครับ เป็นนาฬิกาปกติที่เดินได้ใช้ดูเวลาได้ ซึ่งนั่นแหละคือทั้งหมดที่คุณจะได้รู้ในวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมเขียนว่าเฉลย ผมก็เฉลยจริงๆนะ ผมก็ถือว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยก็คือการเฉลย แต่มันอาจจะไม่ทำให้ผู้ชมหน้าใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรก หรือว่าเข้ามารู้จักผมครั้งแรกนะครับ พอใจนะครับ แน่นอนว่าเขาจะต้องไม่พอใจ เพราะเขาเห็นเขาว่าเฉลย ในใจของเขาคิดว่าเข้ามาจะได้รู้ทริคว่ามันทำได้อย่างไรนะครับ นั่นเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยเคยชินกับการเสพวิดีโอการเฉลยนะครับ ใน YouTube ก็ตามในเพจต่างๆก็ตาม คนพวกนั้นเขาเฉลยกล เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นนักมายากลนะครับ เขารู้อะไรมาเขาจะบอกหมด ซึ่งนั่นก็ไม่แปลกแล้วก็ไม่ผิดด้วยนะครับ เขาไม่ได้เป็นนักมายากล เขาจึงไม่จำเป็นที่จะต้องหวงแหนความลับ หรือรักษาจรรยาบรรณเหมือนผม อ่าเขาเฉลยไปเนี่ยเขาจะได้ยอดวิวเยอะ อ่าก็จะได้รายได้เยอะนะครับ แต่ว่านักมายากลต่างกันนะครับ เราจะต้องมีจรรยาบรรณการเก็บความลับเป็นข้อแรกนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เรื่องนี้คนทั่วไปก็ทราบ แต่ทำไมผมถึงใช้คำว่าเฉลยล่ะ เป็นการล่อคนเข้ามาคลิกเหรอ ไม่ใช่ การแสดงมายากลนะครับ จุดมุ่งหมายสูงสุดคือเพื่อความบันเทิง เหมือนการแสดงทั่วไปแต่มายากลเนี่ยมันเป็นการแสดงที่พิเศษ กว่าอย่างอื่นคือมันมีความลับเป็นส่วนประกอบนะครับสิ่งนั้นแหละมันจะทำให้มายากลนั้นพิเศษกว่าการแสดงทั่วไปนะครับซึ่งถ้าผู้ชมไปรู้ความลับแล้วนะครับการแสดงนั้นอ่ะมันจะลดทอนความสนุกลงพูดง่ายๆคือผมเก็บความลับเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเฉลยไปแล้วนักมายากลจะ ไม่มีทางทำมาหากินนะครับบางคนเข้ามาคอมเมนต์โอ้ยเขาไม่เฉลยอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นอาชีพของเขาเฉลยหมดเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรหากินไม่จริงเลยนะครับ อย่างกลเนี้ยก็เป็นกลใหม่มากที่อุบัติขึ้นบนโลกและขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ย ก็ยังมีกลใหม่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ล่าสุดแล้วนะก็ยังมีกลใหม่เกิดขึ้นอีกนะครับวันหนึ่งเนี่ย มีมายากลชุดใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับคุณใช้ทั้งชีวิตของคุณก็เล่นได้ไม่มีวันหมดเอาเฉพาะแค่กลไพ่เนี่ย นะคุณก็เล่นได้ไม่หมดแล้วนะครับเฉพาะอุปกรณ์ไพ่อย่างเดียวเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ผมสอนในสมาชิกรายเดือนของ YouTube เนี่ย สอนถึงเทคนิคพื้นฐานนะครับใครรู้เทคนิคพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปประกอบกลเอาไปสร้างกลเป็นของตัวเองได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่า คลิปที่ผม ไม่ได้เขียนว่าสอนผมเขียนว่าเฉลยอย่างหนึ่ง ก็แน่นอนผมต้องการ ผู้ชมใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่า เขาสามารถที่จะรู้ได้ว่าเจตจำนงเจตนา แล้วก็วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของผมคืออะไรเขาก็จะมาเป็นผู้ชมใหม่ของผมส่วนคนไหนไม่เข้าใจก็ปล่อยไปนะครับ มันเป็นเช่นนั้นทุกคลิปที่ผมเขียนว่าเฉลยมายากลนะครับซึ่งนักมายากลจะไม่ทำและผมก็ไม่เคยทำด้วยนะครับ ผมจะบอก ในคลิปว่าคุณจะไม่มีวันได้รู้ คือผมไม่ได้บอกว่าผมจะเฉลยแต่ชื่อมันเขียนแบบนั้นผมจะเขียนตั้งชื่อคลิปว่าเฉลยไม่หมด เฉลยทิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยืดยาวเกินไปนะครับมันดูแปลกๆผมก็ใช้คำง่ายๆที่มันค้นหาได้ทั่วไปนะครับแต่ผมก็บอกนะ จะว่าผมโกหกก็ไม่ใช่จะว่าผมไม่จริงใจก็ไม่ใช่ผมก็บอกนะว่ามันเป็นนาฬิกาธรรมดาอย่างน้อยคุณก็ได้รู้นะครับว่านาฬิกาที่คุณใช้อยู่ในชีวิตประจำวันที่อยู่ที่ข้อมือคุณเนี่ยหรือข้อมือของคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยก็ใช้แสดงกลตัวนี้ได้อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้กลับไปมือเปล่านะครับผมบอกเท่าที่ผมจะบอกได้ แต่คนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาต้องการรู้ถึงเคล็ดลับนะครับซึ่งผมตรองดูแล้วอ่ะถ้าผมบอกไป ความสนุกเขาจะลดลง นะซึ่งนั่นนักมายากลเขาจะไม่ทำกันนะครับ ถ้าผมจะบอกไปเนี่ยเขาจะต้องเอาไปแสดงได้ซึ่งนั่นก็หมายถึงผมสอนนั่นเอง อ่าคลิปสอนของผมเนี่ยแน่นอนการสอนมันก็จะต้องบอกทริคนะครับแต่การสอนไม่ใช่การเฉลย นะครับผมจะสอนอย่างละเอียดใครที่ตามช่องผมเนี่ยจะทราบดีนะครับ อ่าเอาไปฝึกแล้วก็เอาไปใช้แสดงเพื่อให้เกิด ความรู้ความสนุกนะครับความบันเทิงเกิดประโยชน์ที่แท้จริงนะครับนั่นแหละคือจุดมุ่งหมายแต่การเฉลยเนี่ย นักมายากลเขาเรียกว่ามันเป็นการทำลาย มันไม่ใช่ทำลายวิชาชีพมายากลทำให้หากินไม่ได้นะไม่ใช่นะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรก มายากลมีเยอะแยะนะครับเล่นไม่หวัดไม่ไหวหรอก แต่มันทำลายความสนุกของผู้ชมเองนั่นแหละนะครับซึ่งผมจะไม่ทำ อืม นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับจริงๆแล้ว ผมจะบอกทุกวิดีโอที่ผมเขียนไว้เฉลยว่าอ่าผมไม่ได้บอกหมดนะอ่าถ้าใครคิดว่าจะได้รู้หมดก็ปิดไปนะครับแต่ไม่มีใครสนใจ ไอ้สิ่งที่ผมพูดทุกวิดีโอเลย พอรู้ว่าผมไม่ได้เฉลยจริงๆอย่างที่เขียนชื่อคลิปก็จะวิจารณ์นะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปซึ่งผมก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากคนทั่วไปที่ติดตามช่องของผมอยู่ หรือว่าในเพจก็จะเข้าใจในส่วนนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะพูดไอ้นี่มันพูดวนไปวนมาไม่เห็นจะบอกสักทีนะครับอ่าผมไม่โทษแล้วผมก็ไม่ได้โกรธด้วยมันเป็นเรื่องปกตินะคนเราเนี่ยอยากจะรู้ความอยากรู้ของมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันเป็นพื้นฐานของการเจริญเติบโตการก้าวหน้านะครับ มายากลเนี่ยมันทำงานได้เพราะว่าคนอยากรู้ทริคนะครับแต่คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่า คุณควรจะหยุดตรงที่ความสงสัยนั้น มายากลมันถึงจะสนุกกับคุณนะครับเว้นแต่แต่ว่าคุณรู้แล้ว คุณเอาไป แสดงได้ นะครับเหมือนกับผมอย่างนั้นอ่ะมันก็จะเกิดประโยชน์แต่นั่นก็หมายถึงว่าคุณต้องแสดงให้ผมเห็นซะก่อนว่าคุณมีศักยภาพพอ นะครับที่ที่จะได้รู้ความลับนั้น ไม่ใช่คุณเข้ามาโอ๊ยไม่เฉลยจริงนี่หว่าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการบอกเลยว่าคุณแค่อยากรู้เฉยๆเป็นแบบคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก่อนที่จะได้รู้ผมไม่เคย ดูคลิปเฉลย ผมไม่ได้รู้จากคลิปเฉลยนะครับทุกกลที่ผมแสดง หรือว่านักมายากลท่านอื่นก็ตามนะครับเขาไม่ได้ดูคลิปเฉลยมาแล้วเขาเอามาแสดงนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีกลอะไรใหม่ๆมาอีกผมก็จะเอามานำเสนอแสดงสาธิตแล้วก็มาพูดคุยกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับกลส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเป็นหลักเนี่ยมันจะเป็นกลฝีมือ ซึ่งกลฝีมือเนี่ยมันพอที่จะฝึกหัดกันได้นะครับ ผมจะบอกเสมอกลคือสิ่งที่ ตัวเราเป็นผู้สร้างนะครับ ไม่ใช่ตัวอุปกรณ์ นะครับมันทำงานแต่ว่าอย่างนั้นอ่ะก็ไม่ได้ว่า มันไม่ใช่มายากลนะมันก็ยังเป็นมายากลอยู่นะครับแต่ว่า mechanic ของมันอ่ะจะอยู่ที่ตัวอุปกรณ์นะครับ แต่มายากลสไตล์ของผมเนี่ย mechanic ของมันจะอยู่ที่ตัวผู้แสดงเองนะครับอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอุปกรณ์ทั่วไป ใครติดตามผมมาตลอดก็จะทราบว่าผมเน้นไปทางนั้นนะครับ เอาจริงๆไอ้กลที่เปลี่ยนไพ่เป็นกล่องไม้ขีด แล้วแทนที่จะเอามาจุดที่กล่องแล้วไปจุดที่ขากางเกงอ่ะผมชอบกลนั้นมากกว่าอีกนะมากกว่าไอ้กลเปลี่ยนไพ่เป็นนาฬิกาอีกแต่ กลนั้นอ่ะมันเก่าแก่มากสองร้อยกว่าปีแล้วมั้งพูดกันจริงๆนะ พวกกลที่มันเกิดขึ้นใหม่นะครับหลักการเนี่ย มัน ไม่ได้ต่างจากกลสมัยก่อนเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันมีรากฐานพัฒนาต่อยอดกันมาก็เหมือนกับศาสตร์แขนงอื่นๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ผมก็ไม่ได้แสดงแต่พวกกลฝีมืออย่างเดียวนะกลที่เป็นเป็นอุปกรณ์ ก็ แสดงได้นะครับเพราะว่ากลอุปกรณ์ใครๆก็แสดงได้ถ้ามีอุปกรณ์นั้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยคุณรู้ความลับไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับมันก็อ๋อ เออแค่นั้นเองนะครับความสงสัยในใจหมดไปพร้อมกับความสนุกของคุณซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ปรารถนาเลยนะครับยอมให้คนที่ ไม่รู้ความจริงนะครับตำหนิ ด่าว่าซะยังจะดีกว่าให้คุณหมดสนุกขอบคุณครับ